โตโยต้าครับ Toyota Hilux Vigo รถสวยครับ รถสวย ปี สองพันสิบสาม ครับ สี่สามเก้า สี่สามเก้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆห้าแปดพัน เครดิตดีฟรีดาว สนใจส่งเอกสาร เช็คเครดิตก่อนได้ครับผม รถสวยเนาะ รถสวย รถใหม่ สวยสวยสวย รถครอบครัว ใช้ต่างจังหวัด ไม่ไม่เยอะครับ คันนี้ไม่ไม่เยอะ สนใจติดต่อได้ครับ ทักไลน์มาเลยครับผม รถอยู่บางแคครับ